สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาพบกับวิวอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเล่มนี้มาเล่าทุกคนฟังค่ะ แต่ในตอนนี้นะคะจะเป็นตอนที่พิเศษสุดๆเลยค่ะ ในทุกๆด้านที่เป็นไปได้เลยนะ อย่างแรกค่ะเนื้อหาของตอนนี้นี่คือตอนไคลแม็กซ์ของเรื่องขุนช้างขุนแผนที่เราเล่ากันมาอย่างยาวนานนะคะ ถึง สามสิบห้า ตอนด้วยกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในหลักสูตรของน้องๆม หก ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่จะต้องเรียนต้องสอบตอนนี้ อย่าลืมดูค่ะ แต่ว่าดูแล้วอย่าลืมไปอ่านเองเพิ่มเติมด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่การสรุปเรื่องคร่าวๆ ให้แบบมันๆสนุกๆแค่นั้นค่ะสำหรับตอนนี้ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วเราจำกันได้ใช่ไหมคะว่าขุนช้างเนี่ยแพ้การพิจารณาคดีค่ะ ก็คือแพ้พลายงามนะคะทำให้พลายงามเนี่ยก็กลับไปอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยมีทุกอย่างสมบูรณ์พูนพร้อมแล้ว หน้าที่การงานตัวเองก็ดี หน้าที่พ่อก็ดีออกมาจากคุกแล้ว ได้กลับมามีชื่อเสียงเกียรติยศเหมือนเดิม เมียซ้ายก็พร้อมเมียขวาก็พร้อม พ่อนี่ก็มีเมียอยู่ถึงสองคน มีน้องต่างแม่เป็นพลายชุมพลอยู่ในบ้านอีกคนนึง ทองประศรีคุณย่าก็มาอยู่ด้วยกัน โอ้โห เรียกได้ว่าญาติอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วันที่จะเกิดเรื่องเนี่ยอยู่ดีๆพลายงามก็คิดขึ้นมาค่ะว่าอืมบ้านของฉันเนี่ยพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมสรรพทุกอย่างแล้ว ขาดอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละที่ฉันรู้สึกว่ามันเป็นรูโหว่ในใจฉันตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็เป็นหนามทิ่มแทงใจฉันมาตลอดเลย นั่นก็คือทำไมแม่ไม่ได้มาอยู่กับฉันด้วยทำไมแม่ถึงไปอยู่กับไอ้ขุนช้างไอ้คนเลวไอ้คนที่หน้าตาไม่เหมือนมนุษย์คนนั้น รักมันลงไปได้ยังไงรักขนาดที่ว่าให้ฉันเนี่ยไปขอชีวิตขุนช้างให้ทนไม่ได้อยากให้แม่มาอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะพอคิดได้แบบนั้นพลายงามก็รอเวลาเลยนะคะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงเวลากลางคืนสักทีและแล้วนะคะในที่สุดเวลากลางคืนก็เดินทางมาถึงค่ะ ถามว่าพลายงามทำอะไร บอกเลยนะคะว่าพลายงามนี่ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นสุดๆค่ะ เพราะว่าทำตามสิ่งที่ขุนแผนทำแทบจะทุกประการเลยนะ พลายงามก็มีการปลุกเสกคาถาอาคมอะไรให้ตัวเองต่างๆนานาค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ออกเดินทางจากบ้านตัวเองค่ะ ไปที่บ้านของนางวันทองนะคะ ที่อาศัยอยู่กับขุนช้างค่ะ ก็ไปด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นั่นแหละ แต่ไปถึงนะคะก็สเต็ปเดียวกับขุนแผนค่ะ ที่บ้านขุนช้างก็มีการป้องกันอะไรต่างๆ อยู่มีการอยู่เวรอยู่ยามอยู่ไฟไม่ใช่อยู่ไฟสิ หมายถึงว่าอยู่แบบก่อกองไฟควบคุมอยู่นะคะ รวมถึงมีผีพงผีพรายอะไรต่างๆค่ะ พลายงามไปถึงนะคะ ก็รู้เลยค่ะว่าเรื่องพวกนี้เบสิกไม่ต้องถึงมือพลายงามหรอก ดังนั้นนะคะ ด้วยคาถาอาคมอะไรต่างๆของพลายงาม ผู้คนก็ค่อยๆพากันหลับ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 ไปค่ะ ส่วนผีก็หนีหายกระจุยกระจายไปที่ต่างๆนะคะ ว่าแล้วค่ะพลายงามก็เดินขึ้นไปบนบ้านของวันทองกับขุนช้างนะคะ ไปจนกระทั่งถึงในห้องนอนของวันทองกับขุนช้างค่ะ ไปถึงก็เจอแม่เนี่ยนอนอยู่ข้างไอ้ขุนช้างนั่นแหละไอ้ขุนช้างที่ฉันแบบเกลียดแสนเกลียดมาตั้งแต่เด็กนะคะ พอเห็นแบบนั้นเนี่ยนะคะ พลายงามรู้สึกแบบอยากจะเอาดาบที่ถือมาเนี่ยนะ ฟันลงไปให้ขุนช้างมันตายคามือเลย หรือไม่ก็แบบอยากจะถีบขุนช้างให้มันตกเตียงนะ แต่พลายงามเนี่ยกลัวค่ะ กลัวว่าจะไปโดนแม่ อันนี้ก็เป็นข้อดีของพลายงามนะคะ ที่ดีกว่าขุนแผนค่ะ เพราะว่าตอนขุนแผนมานี่ก็ ถีบทั้งขุนช้างทั้งวันทองตกเตียงไปคู่เลยนะคะซึ่งพลายงามเนี่ยนะคะพอคิดได้อย่างนั้นก็เลยตัดสินใจยกมือขอโทษแม่ค่ะแล้วก็ปลุกแม่ขึ้นมานะคะพอปลุกขึ้นมาตอนแรกแม่ตกใจค่ะวันทองตกใจแบบโอ้ใครขโมยขโมยเข้ามาร้องโวยวายต่างๆนะคะเรียกให้ขุนช้างช่วยค่ะจนกระทั่งหันไปเห็นหน้าว่าเป็นพลายงามนะวันทองก็เลยตกใจว่าเอาลูกลูกมาทำอะไรที่นี่เอ้ยนี่มันบุกบ้านคนอื่นขึ้นมาลูกต้องการอะไรนะคะพลายงามค่ะก็เลยบอกแม่บอกว่าเนี่ยอยากให้แม่มาอยู่ด้วยรู้สึกคิดถึงแม่มากเลยก็เลยมาหาแม่ไปอยู่กับลูกเถอะนะอย่าอยู่เลยกับไอ้ขุนช้างไอ้เนี่ยมันไม่มีอะไรดีหรอกนะคะซึ่งวันทองก็พยายามจะห้ามพลายงามค่ะบอกว่าอุ้ยพ่อพลายมารับแม่ไปแบบนี้กลางดึกไม่ดีมั้งถ้าลูกอยากให้แม่ไปอยู่ด้วยจริงๆเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมารับดีกว่านะมารับตอนนี้เดี๋ยวมันจะแบบเขาจะไปฟ้องร้องฟ้องร้องอะไรเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะลูกนะแต่ฝั่งพลายงามนะคะก็พยายามจะบอกแม่ค่ะบอกว่าไม่อะผมอยากอยู่กับแม่ตอนนี้แม่ก็ต้องไปกับผมตอนนี้นะคะทำไมถึงมาอยู่กับไอ้ขุนช้างไม่รักพ่อแล้วหรอแล้วพ่อของผมล่ะอะไรต่างๆค่ะซึ่งวันทองก็พยายามจะพูดว่าจริงๆเนี่ยเอ่อพ่อลูกเนี่ยน่าจะลืมแม่ไปแล้วนะเพราะว่าถ้ารักแม่จริงเนี่ยนะตอนที่ไปรบที่เชียงใหม่กลับมาตอนที่กำลังเป็นคนโปรดทูลขออะไรก็ได้เนี่ยทำไมไม่ทูลขอแม่ให้แม่กลับมาอยู่ด้วยจะมาระลึกความหลังอะไรกันตอนนี้คือตอนนี้พ่อเขาอยู่กับเมียสองคนของเขาปล่อยแม่ไว้ที่นี่เถอะลูกถ้าอยากหาเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาหานะคะฝั่งพลายงามก็ไม่ยอมค่ะก็มีการดึงดันต่างๆไม่ว่าวันทองจะห้ามยังไงจะพูดอะไรก็ตามแบบว่าเดี๋ยวจะเป็นคดีความลูกบุกรุกคนอื่นยามวิกาลมันไม่โอเคนะพลายงามก็ไม่ฟังค่ะสุดท้ายนะคะพลายงามใช้วิธีนี้ค่ะพลายงามชักดาบออกมาแล้วบอกแม่บอกว่าวันนี้ไม่รู้แหละเป็นตายร้ายดียังไงแม่ต้องกลับไปอยู่บ้านกับผมถ้าแม่ไม่ไปนะต่อให้เอาแค่หัวแม่ไปเนี่ยผมก็จะเอาไปตัดคอตรงนี้เลยนะคะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าพลายงามเนี่ยแย่มากๆเลยทีเดียวนะก็คือเรียกได้ว่าบังคับขู่เข็นแม่นะคะซึ่งพอถึงจุดนั้นเนี่ยวันทองก็ไม่สามารถขัดลูกได้ใช่ไหมคะทำให้วันทองจำเป็นจะต้องเดินทางตามพลายงามกลับไปที่บ้านที่กรุงศรีอยุธยาค่ะและตัดภาพมานะคะที่ฝั่งบ้านขุนช้างค่ะตื่นเช้ามาเนี่ยแน่นอนว่าวันทองหายขุนช้างก็จะต้องวิ่งแล่นไปทั่วนะคะประมาณว่าวันทองวันทองอยู่ไหนวันทองน้องอยู่ไหนหาไม่เจอนะคะก็มีการโวยวายอะไรต่างๆนานาไปค่ะแล้วต้องบอกว่าตอนนี้ขุนช้างก็ไม่ได้รักอะไรวันทองหรือดีอะไรกับวันทองขนาดนั้นนะคะเพราะว่าจำได้ใช่ไหมสมัยหนุ่มๆเนี่ยตอนที่วันทองหนีขุนช้างก็มีความแบบหญิงแพทย์สยาหนีไปกับผู้ชายรอบนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะขุนช้างก็มีความแบบหญิงแพทย์สยาแก่ขนาดนี้แล้วจะหนีไปกับผู้ชายคนไหนอีกตอนสาวๆก็หนีไปตั้งรอบสองรอบตอนนี้จะหนีไปกับใครอีกอ๋อฉันนึกไม่ออกเลยนะคะซึ่งหลังจากที่ขุนช้างโวยวายโวยวายอะไรไปค่ะก็ตัดภาพไปที่ฝั่งพลายงามซึ่งตื่นเช้ามาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันจะเป็นคดีความตามที่แม่เตือนไว้จริงๆนั่นแหละดังนั้นนะคะพลายงามก็เลยสั่งให้คนใช้ค่ะรีบเดินทางไปที่บ้านขุนช้างนะคะไปแก้ตัวค่ะซึ่งพอคนใช้เนี่ยมาถึงบ้านขุนช้างก็ขึ้นไปนะคะไปบอกบอกว่าโอ้ยท่านไม่ต้องห่วงหรอกวันทองมันได้หนีไปไหนนะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวก็คือเมื่อคืนพระวัยหรือว่าจมื่นวัยหรือว่าพลายงามของเราเนี่ยนะเขาป่วยเขาป่วยหนักมากรู้สึกว่าแบบอยากเจอแม่ร้องไห้งองแงแบบ ผมป่วยผมอยากเจอแม่แม่ต้องมาดูใจผมก็เลยให้ข้านี่แหละมาเรียกวันทองไปตอนกลางดึกนะแล้วก็ให้วันทองเนี่ยไปดูใจเดี๋ยวให้ไปอยู่กับลูกสักสองสามวันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าแล้วคนรับใช้ของพลายงามก็กลับไปค่ะฝั่งขุนช้างเนี่ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟนะคะประมาณว่าโอ้โหป่วยป่วยโอ้โหพ่อลูกนี่เหมือนกันเลยบุกมาถึงห้องนอนฉันแน่ๆดูสิอาคงอาคมอะไรนี่แบบมีร่องรอยเต็มไปหมดเสาเอกบ้านฉันนี่แตกแล้วแตกอีก สามสี่ รอบโดนอาคมเข้าไปรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโปรดของพระพันวษาแล้วจะทำอะไรก็ได้ไม่ได้การละดังนั้นนะคะขุนช้างก็เลยหยิบกระดานชนวนออกมาค่ะแล้วก็ร่างคำฟ้องนะคะเนื่องจากขุนช้างเป็นขุนนางใช่ไหมก็ต้องมีความสามารถในการร่างคำฟ้องต่างๆก็ร่างร่างร่างนะคะร่างฎีกาค่ะจะไปโต้แย้งกับสิ่งที่พลายงามทำนะคะแล้วก็จัดการเขียนลอกจากกระดานชนวนเนี่ยนะคะใส่จดหมายค่ะแล้วก็รีบเดินทางไปที่วังเลยค่ะปรากฏว่าวันที่ขุนช้างเดินทางไปถึงเนี่ยเกิดเหตุไม่คาดคิดค่ะก็คือแทนที่ปกติเนี่ยนะพระพันวษาจะออกว่าราชการนู่นนี่นั่นขุนช้างก็จะได้อยู่ในท้องพระโรงแล้วก็แบบขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าข้าขอถวายฎีกาอะไรอย่างนี้ตามสเต็ปปกติเนี่ยปรากฏว่าวันนั้นพระพันวษาไม่อยู่วังค่ะออกไปข้างนอกนะคะไปทำธุระอะไรต่างๆแล้วก็กำลังนั่งเรือกลับวังอยู่ค่ะขุนช้างเนี่ยร้อนใจทนไม่ได้นะคะดังนั้นก็เลยตัดสินใจถือหนังสือฟ้องเนี่ยนะคะเหนือหัวขึ้นไปค่ะแล้วก็ดำน้ำนะว่ายน้ำดุบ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 โดยมีหนังสือเนี่ยอยู่เหนือน้ำแล้วก็ลอยเข้าไปที่ขอบเรือของพระพันวษาค่ะแล้วก็เกาะเรือนะคะแล้วก็แบบโผล่ขึ้นมาประมาณว่าแบบฮัลโหลจ้าเอ๋ช้างเองจ้าช้างมีฎีกาจะถวายซึ่งไอ้พวกคนพายเรือของพระพันวษาเนี่ยก็มีความแบบว่าเอากะลาตบหัวแบบ นี่มันผีน้ำหรือเปล่าหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวโผล่มานะคะก็ขุนช้างของเราก็โดนบูลลี่หน้าตาไปอีกรอบนึงค่ะปรากฏว่าหลังจากโดนเอาอะไรเคาะหัวไปหลายทีนะคะพระพันวษาก็เลยบอกว่าเอ้านี่คืออะไรไอ้ไอ้ขุนช้างมาทำอะไรที่นี่นี่กล้ามากนะนี่มันไม่ใช่ที่ที่จะมาถวายดีกงดีกาอะไรเอ้าไอ้พวกคนงานแถวนี้ลากขุนช้างไปโบยก่อนเลยสามสิบไม้นะคะถือว่าเป็นความผิดค่ะที่บุกเข้ามาถึงตัวพระพันวษาแบบนี้โดยที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรผ่านด่าน security ต่างๆมาไม่ทำตามโปรโตคอลค่ะประมาณนั้นทำไมต้องไทยคำอังกฤษคำด้วยแต่มันก็อธิบายได้ดีนะอย่างไรก็ตามนะคะเรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าค่ะแต่ว่าพระพันวษาเนี่ยก็รับฎีกาของขุนช้างขึ้นมานะคะแล้วก็เก็บเอาไว้ค่ะเรื่องราวตอนนั้นก็ผ่านเลยไปนะคะตัดภาพกลับไปที่บ้านของพระวัยหรือว่าพลายงามเนี่ยนะคะคืนนั้นวันทองก็ค้างอยู่ที่บ้านของพระวัยอะไรไปต่างๆใช่ไหมขุนแผนเนี่ยนะคะตื่นมากลางดึกค่ะอยู่ดีๆก็คิดได้ว่าเอ๊ะตอนนี้เราก็มีแก้วกิริยาอยู่ข้างกายข้างหนึ่งลาวทองอยู่ข้างกายข้างหนึ่งแม่แต่จะว่าไปนางพิมพ์ของเราเนี่ยหรือว่านางวันทองของเราเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่บนเรือนไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วอยากกลับไปทำความรู้จักให้สนิทสนมเหมือนเดิมจังเลยวันทองจะงอนพี่หรือเปล่านะที่ตอนนั้นศึกเชียงใหม่พี่ไม่ได้ทูลขอวันทองคืนมา ดังนั้นนะคะขุนแผนก็เลยมีการย่องออกจากห้องนอนของตัวเองค่ะไปที่ห้องนอนของวันทองนะคะไปถึงก็มีความแบบสะกิดอะประมาณว่าจึ๊กจึ๊กวันทองพี่เองจ้ะจำพี่ได้ไหมจ้ะน้องรักของพี่วันทองก็มีความแบบเฮ้ยต้องการอะไรจะมายุ่งอะไรกับฉันแก่ขนาดนี้แล้วนี่จะมารักอะไรกันตอนนี้นะคะก็มีความแบบถกเถียงกันไปมาค่ะวันทองก็พูดเหมือนเดิมเลยยืนยันคำเดิมของตัวเองประมาณว่าจะมารักอะไรฉันตอนนี้ตอนที่จะเสียฉันไปทั้งๆที่ฉันรักให้หมดใจเอาไม่ใช่อันนั้นร้องเพลงนะคะแล้วเพลงเก่ามากด้วยนะทุกคนกลับมาค่ะก็คือวันทองเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าอย่าเลยคือทำไมตอนนั้นที่มีเรื่องเมืองเชียงใหม่เนี่ยทำไมถึงไม่ไปทูลขอฉันจะให้ฉันเป็นหญิงสองผัวแล้วตอนนี้ก็มีผัวคนนึงมีผัวอีกคนนึงวุ่นวายไปหมดให้มันขาดจากทางนึงได้ไหมไปทูลขอพระพันวษาก่อนตื่นเช้าจะไปฟ้องร้องฟ้องร้องอะไรแล้วค่อยว่ากันนะคะแต่ขุนแผนก็ไม่ฟังค่ะก็พยายามจะแบบแตะเนื้อต้องตัวอะไรวันทองไปต่างๆนานานะคะและแล้วในที่สุดค่ะขุนแผนก็มีความพยายามที่จะมีอะไรกับวันทองถึงขีดสุดนะแต่ว่าก็เรียกได้ว่าวันทองมีความปัดป้องคราวนี้ skill สูงนิดนึงเพราะว่าโดนข่มขืนหลายรอบแล้วตั้งแต่สาวๆนะก็เลยสามารถปัดป้องได้สำเร็จนะคะก็เลยทั้งคู่ก็ไม่ได้มีอะไรกันแบบจริงจังขนาดนั้นนะเอาอย่างนี้ดีกว่าบทนี้ขออนุญาตไม่อธิบายนะคะแต่ว่าถ้าใครมีตัวบทสามารถไปอ่านได้แล้วก็จินตนาการกันได้ก็น่าจะพอเข้าใจภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะคืนนั้นนะคะวันทองก็นอนกอดอยู่กับขุนแผนค่ะปรากฏว่าวันทองเนี่ยฝันร้ายนะคะฝันว่าแบบเข้าป่าไปมีสัตว์ร้ายมาขย่ำตัวเองตายอะไรต่างๆนะตื่นมานะคะวันทองก็ตกใจค่ะก็รีบเล่าให้ขุนแผนฟังนะระหว่างที่เล่าไปนะคะก็มีแบบแมงมุมทุบอกอยู่มีเสียงหนูกุกกักอะไรต่างๆเรียกได้ว่าลางร้ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะฝั่งขุนแผนของเราค่ะแน่นอนคนมีวิชาอาคมขนาดนี้แค่ทำนายฝันทำไมจะทำนายไม่ได้นะคะเห็นฝันวันทองเห็นลางร้ายอะไรต่างๆแล้วขุนแผนก็ปาดเหงื่อเลยแบบหืมวันนี้มีเรื่องแน่ๆแต่ว่าเรื่องอะไรโอ้โหทำไมเคราะห์ร้ายขนาดนี้นะคะก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมเรื่องราวก็ล่วงเลยมาจนกระทั่งเวลาเช้าค่ะตอนนั้นเองก็เป็นตอนที่พระพันวษาเนี่ยออกไปว่าราชการตามปกตินะคะและหลังจากที่ว่าราชการอะไรเสร็จพระพันวษาก็หันไปค่ะเห็นขุนช้างเนี่ยหมอบกราบอยู่นะคะก็เลยนึกได้ว่าอ่ะขุนช้างมาถวายฎีกานี่นะอ่ะมันรับโทษมันรับอะไรไปแล้วแต่ฎีกาของมันก็ต้องเอามาพิจารณาไหนมันจะมาฟ้องร้องอะไรกันอีกคราวที่แล้วก็แย่งวันทองวุ่นวายครั้งนั้นก็พะวงพะไวอีกอู้วุ่นวายไปหมดเลยอ่ะไหนมีใครเอาฎีกาขุนช้างเอามาอ่านซิจะหมื่นศรีนะคะที่อยู่แถวนั้นก็เลยเอาฎีกาของขุนช้างให้พระพันวษาอ่านค่ะซึ่งพอพระพันวษาอ่านเนี่ยก็แบบฮะนี่มันอะไรอีกแล้วเหรอทำไมเรื่องราวมันถึงเป็นเรื่องของวันทองอีกแล้วข้าจำได้ว่าตอนสาวๆเนี่ยมันเคยมีการฟ้องร้องกันไปรอบนึงแล้วไม่ใช่หรอข้าก็ยกให้วันทองไปอยู่กับไอ้แผนแล้วทำไมอยู่ดีๆวันทองมันถึงกลับมาอยู่กับไอ้ช้างแล้วทำไมตอนนี้มันกลับมาอยู่กับไอ้แผนอีกโอ้นี่มันวุ่นวายปวดหัวไปหมดเลยแล้วเท่านั้นยังไม่พอไอ้พะไวนี่อะไรอีกบุกขึ้นไปกลางเรือนขุนช้างกลางดึกอันนี้มันอุกอาจมากเลยนะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไหนไหนไหนไปเรียกไอ้พวกนี้เข้ามาให้หมดเลยทั้งไอ้พะไวทั้งไอ้ขุนแผนทั้งไอ้วันทองไปเรียกมาเข้าเฝ้าให้หมดเลยนะคะ และแล้วค่ะคนก็เลยรีบวิ่งไปที่บ้านของพระไวยนะคะหรือว่าพลายงามไปเรียกทุกคนเข้ามาเข้าเฝ้าค่ะซึ่งแน่นอนว่าทุกคนอย่างซิดนะคะรู้สึกว่าแบบเอาแล้วมีเรื่องแล้วจ้าโดยเฉพาะขุนแผนนะคะที่รู้สึกว่าลางไม่ดีอีกแล้วตั้งแต่เมื่อคืนดูดวงแม่นขนาดนี้ตอนเช้าก็มีเรื่องแบบนี้เลยนะคะดังนั้นขุนแผนเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มค่ะมีอาคงอาคมอะไรหมากทิพย์สีพงสีพึ่งเขียนยงเขียนยันแปะเข้าไปเรียกได้ว่าเต็มตัววันทองเลยนะคะกะว่าแบบใครเห็นหน้านี่ทั้งรักทั้งหลงทันทีค่ะว่าแล้วทั้งหมดนะคะก็รีบไปเข้าเฝ้าพระพันวษาค่ะซึ่งตอนไปเข้าเฝ้าเนี่ยนะคะต้องบอกว่าตอนแรกพระพันวษาเนี่ยเอ็นดูค่ะเห็นหน้าวันทองก็แบบอ๋อเอ็นดูเออไอ้วันทองมันก็ไม่อาจจะไม่ได้ผิดอะไรไหนเราลองถามมันหน่อยละกันถามเหมือนพ่อถามลูกเลยแหละอ้าววันทองไหนเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงข้าจำได้ว่าตอนสาวๆเนี่ยข้ายกเองให้ขุนแผนไม่ใช่เหรอทำไมเองถึงไปอยู่กับขุนช้างนะคะวันทองก็มีความตกใจค่ะเพราะว่าแน่นอนว่าวันทองไม่เคยได้มีโอกาสเข้าเฝ้าไม่มีโอกาสได้คุยกับพระพันวษาแบบเป็นปกติใช่ไหมวันทองก็แบบมีความปากส่งปากสั่นค่ะก็เล่าประมาณว่าใช่เจ้าค่ะตอนนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยยกค่ายกับขุนแผนจริงๆแต่ตอนที่ขุนแผนติดคุกเนี่ยนะข้าก็ท้องแก่อยู่ไอ้ขุนช้างเนี่ยมันอ้างรับสั่งบอกว่าพระองค์เนี่ยมีรับสั่งให้ข้ากลับไปอยู่กับขุนช้างแล้วก็ให้คนเนี่ยไปล่าข้ากลับมาชาวบ้านร้านตลาดก็เลยไม่มีใครกล้าช่วยข้าก็เลยกลับไปอยู่กับขุนช้างตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแหละซึ่งก็ทำให้พระพันวษานะคะโกรธปรี๊ดไปหนึ่งปรี๊ดค่ะประมาณว่าเฮ้ยนี่มันอะไรกันไอ้ช้างนี่แกกล้าดียังไงอ้างชื่อฉันเนี่ยสมควรตายจริงนะเราอ่ะเสร็จปุ๊บจบไปใช่ไหมคะตอนนี้พระพันวษารู้แล้วว่าวันทองไปอยู่ที่บ้านขุนช้างได้ยังไงพระพันวษาก็เลยถามต่อค่ะว่าอ้าววันทองแล้วทำไมวันนี้เธอถึงมาอยู่บ้านของไอ้แผนล่ะไหนเล่ามาซิเรื่องราวเกิดอะไรขึ้นวันทองนะคะก็เลยทูลพระพันวษาค่ะด้วยความสั่นๆประมาณว่าขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าที่เกล้ากระหม่อมฉันมาอยู่บ้านขุนแผนเนี่ยเพราะว่าพระวัยไปรับมากลางดึกค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะขุนช้างก็เลยตื่นมาอาละวาดหาว่าพระวัยเนี่ยไปบุกบ้านเขาค่ะแต่ว่าด้วยความสัตย์จริงนะเกล้ากระหม่อมฉันเนี่ยต่อให้ไปอยู่บ้านเดียวกับขุนแผนก็ไม่ได้มีอะไรกับขุนแผนเลยอันนี้เป็นความสัตย์จริงค่ะซึ่งพอพระพันวษาฟังแบบนั้นนะคะก็โกรธปรี๊ดขึ้นมาอีกบอกว่าโอ้โหไอ้เจ้าหมื่นไว้นี่ถือว่าเป็นคนโปรดเหรอกล้าดียังไงไปบุกบ้านคนอื่นเขาแล้วนี่ถ้าเกิดพลั้งมือไปฆ่าเขานี่มันผิดกฎหมายเต็มๆเลยนะคือทั้งบุกรุกยามวิกาลดีนะไม่ไปฆ่าไปแกล้งอะไรเขาถือว่าเป็นคนโปรดแล้วทำแบบนี้ได้ยังไงเท่านั้นยังไม่พอไอ้วันทองเนี่ยบอกว่าไม่มีอะไรกับไอ้แผนแต่ว่าตอนขุนช้างฟ้องเนี่ยมันก็ดูมีเขียนว่าแบบพระวัยไปขโมยแม่มาให้พ่ออืมจะเชื่อได้หรือเปล่ามันไม่มีอะไรกันจริงๆวัวเคยค้าม้าเคยขี่เชื่อได้ไหมนะต้องบอกว่าหลังจากฟังเรื่องทั้งหมดไปนะคะพระพันวษาก็ถึงกับแบบว่าปวดหัวคิดไม่ออกค่ะเพราะว่าแบบทุกคนดูมีความผิดหมดเลยไอ้นี่ก็พูดจาดูอ้างชื่อฉันหน้าเอามะพร้าวห้าวยัดปากส่วนไอ้นี่นะน่าจะไปโบยให้ตายเลยทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีคือไม่มีแปรไอ้แผนนี่ก็ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าปัญหาใหญ่ปัญหาเดียวเลยนี่นา นั่นก็คือปัญหาของไอ้วันทอง มันเป็นรากแก้วของปัญหาทั้งหมดนะคะ อันนี้คือเขาเปรียบเทียบเลยนะว่าวันทองนี่คือรากแก้วของปัญหาทั้งหมด ถ้าเราตัดรากแก้วนี้ทิ้งไปได้ชึบก็จะทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยคลี่คลาย ไอ้ขุนแผนก็จะได้ไปตั้งใจทำงาน ไอ้พลายงามก็จะได้ไปตั้งใจทำงาน ไอ้ขุนช้างก็จะได้เลิกวอแวร์กับฉันสักทีนะคะ ดังนั้นค่ะพระพันวษาก็เลยด่าออกมายาวเหยียดเลยนะคะ ประมาณว่าไอ้พวกแกทั้งหมดเนี่ยก็ทำผิดทั้งหมดเลยนะทำไมไม่รู้จักทำอะไรให้มันถูก ไอ้พระไวยไอ้พลายงาม ถ้าแกอยากเจอแม่นักอยากให้แม่กลับมาอยู่กับตัวเองทำไมไม่รอให้เช้าแล้วไปฟ้องร้องไปบุกบ้านเขาได้ยังไง ส่วนไอ้แผนนี่ก็อยู่ในบ้านกับเมียเก่าอันนี้น่าสงสัย ไอ้ช้างนี่ก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก ไปอ้างชื่อฉันอะไรต่างๆ เอาอย่างนี้วันทองข้าจะปล่อยให้เจ้าอยู่แบบนี้ไม่ได้ เป็นหญิงสองผัวมันดูไม่ดีเลยเลือกจะอยู่กับรักครั้งเก่าก็กลับไปหาไอ้แผนข้าจะบอกให้ไปอยู่กับไอ้แผน จะอยู่กับรักครั้งใหม่ก็ไปอยู่กับไอ้ช้างอ่ะเลือกตรงนี้เลยอยากอยู่กับใคร ซึ่งต้องบอกว่าตอนโดนถามแบบนั้นเนี่ยนะคะ วันทองก็ตกใจค่ะทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าขุนช้างนะคะก็นั่งอยู่แถวนั้นก็ชี้ตัวเองประมาณว่าแบบ ส่วนพลายงามนี่ก็ไม่แพ้เลยนะคะ ชี้พ่อค่ะประมาณว่าแบบ เรียกได้ว่าโอ้โหใบกันสุดขีดค่ะวันทองก็ทำอะไรไม่ถูกก็คิดไปอีกว่าแบบถ้าฉันเลือกใครคนใดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจะโดนลงโทษไหมนะเพราะว่าเมื่อกี้พระพันวษาก็คาดโทษอะไรเอาไว้เยอะแยะเต็มไปหมดถ้าเลือกไอ้ขุนแผนขุนช้างจะตายหรือเปล่านะถ้าเลือกขุนแผนขุนช้างจะตายไหมในขณะที่กำลังคิดไม่ถูกอยู่นั้นนะคะพระพันวษาก็เสนอ option ที่สามค่ะเป็นทางเลือกใหม่บอกว่าเอาละพอจะรู้แล้วแหละว่าอายุมากแล้วอาจจะอายถ้าเลือกว่าอยู่กับผัวคนไหนเอาอย่างนี้แม่อยากไปอยู่กับลูกหรือเปล่าไปอยู่กับไอ้ไวก็ได้นี่ไปอยู่กับลูกเลี้ยงลูกก็พอแล้วไม่ต้องทำอะไรเลือกทางนี้โอเคหรือเปล่านะคะวันทองนะคะพอได้ option นี้มาค่ะบอกเลยว่าในหัวเนี่ยคิดแบบหมุนเร็วจีเลยประมาณว่าแบบโอ้ตายแล้วตายแล้วฉันจะเลือกอะไรดีคือ panic นะคะตื่นเต้นก็ตื่นเต้นคือแน่นอนพันทองเนี่ยตอบได้เลยต้องบอกว่าอันนี้หลายคนเข้าใจว่าวันทองหลายใจนะแต่ว่าในหนังสือเนี่ยนะคะในตัวบทเขียนไว้ชัดเจนค่ะว่าวันทองเลือกได้ทันทีว่าคนที่ตัวเองรักเนี่ยนะคะก็คือขุนแผนกับพลายงามค่ะอยากไปอยู่กับผัวอยากไปอยู่กับลูกไม่ได้อยากอยู่กับขุนช้างหรอกแต่ว่าขุนช้างเนี่ยก็ดีกับตัวเองมากๆแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองเนี่ยมาถึงสิบกว่าปีนะคะวันทองกลัวค่ะว่าถ้าสมมติว่าเลือกขุนแผนหรือว่าเลือกลูกไปแล้วเนี่ยนะพระพันวษาจะกริ้วขุนช้างค่ะเพราะว่าขุนช้างนี่ดูมีความผิดเยอะที่สุดนะคะแล้วก็กลัวว่าขุนช้างเนี่ยจะโดนโทษประหารเพราะว่าคราวที่แล้วก็โดนโทษประหารไปแล้วและยังมาถวายฎีกาวุ่นวายอีกนะคะดังนั้นวันทองค่ะก็เลยตัดสินใจว่าตอบเป็นกลางแล้วกันค่ะก็เลยตอบไปว่าบอกเลยนะว่าแบบขุนแผนเนี่ยก็บุกป่าฝ่าดงมาด้วยกันเรียกได้ว่าคู่ทุกข์คู่ยากส่วนขุนช้างเนี่ยสิบกว่าปีที่ดูแลกันมาไม่เคยทำร้ายหม่อมฉันเลยส่วนพระวัยเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นลูกก็เลือดในอกของหม่อมฉันถ้าจะรักก็รักเท่ากับผัวนี่แหละดังนั้นนะคะวันทองก็ตอบแค่นี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นคำถามปลายเปิดให้พระพันวษาไป หัดคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรต่อนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ พระพันวษาไม่อยากคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยค่ะ พระพันวษาต้องการคำตอบแบบคำตอบสุดท้ายนะคะ ดังนั้นค่ะพระพันวษาฟังปุ๊บก็โกรธปรี๊ดเลยประมาณว่าไอ้วันทอง ไอ้ผู้หญิงสองใจเลือกอะไรก็เลือกไม่ได้นี่ข้าเปิดโอกาสให้เจ้าเลือกทุกอย่าง อยากจะจิ้มอะไรก็จิ้มแบบนั้นแล้ว ดังนั้นแกนี่มันผู้หญิงแพทย์สยา ในเมืองของฉันนะไม่ควรมีผู้หญิงแบบนี้ที่สองใจแบบนี้ไอ้ผู้หญิงกาลี เอามันไปประหารเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ตัดหัวทิ้งเลยนะ เลือดที่กระเด็นออกมาเนี่ยนะ อย่าให้ตกต้องแผ่นดินฉันเพราะมันจะเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง ให้เอาใบตองมารองไว้แล้วเอาไปให้หมากินนะคะ และนี่นะคะก็คือคำตัดสินของพระพันวษาค่ะที่ทำให้ตัวละครทุกตัวละครของเราเนี่ยตกใจกันโดยพร้อมเพรียงนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะน่าเสียดายมากๆที่ตอนที่ สามสิบห้า ของเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรียกได้ว่าค้างคาใจอย่างถึงที่สุดค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเรารอไปดูที่สัปดาห์หน้าดีกว่าว่า จากเหตุการณ์นี้เนี่ยชะตากรรมของวันทองจะเป็นยังไงต่อ จะมีใครเข้ามาช่วยวันทองไหมแล้ววันทองจะรอดหรือเปล่าค่ะ ถ้าสมมติว่าใครฟังเรื่องราวที่วิวเล่ามาแล้วเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดกับการตัดสินใจของวันทอง บอกเลยว่าวิวมีทางออกดีๆมาให้ทุกคนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ช่องวัน สามสิบเอ็ด เนี่ยเพิ่งจะมีละครค่ะ ชื่อว่าวันทองนั่นเองนะคะ ตอนนี้กำลัง on air อยู่เลย และในเรื่องเนี่ยเขาจะเล่าในมุมมองของวันทองค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันทองในเรื่องเนี่ยเขาตัดสินใจอะไรยังไงในหัวเขามีเรื่องราวยังไงนะคะ และต้องบอกว่าในเรื่องนี้จะไม่ค่อยเหมือนกับที่วิวเล่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นการตีความใหม่นะคะ ว่าเอ๊ะในวันทองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนางจะตัดสินใจยังไงจะคิดยังไงค่ะ แล้วมันก็จะมีความเหนือจริงนิดนึงมีความแฟนตาซีบ้างอะไรบ้างนะคะ ไม่เหมือนกับตัวบทที่วิวเอามาเล่าให้ทุกคนฟังที่แบบเป็นการเล่าตามบทไปเรื่อยๆค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในเรื่องเนี่ยยังมีตัวละครพิเศษเข้าไปอีกมากมาย เพื่อเสริมความแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระมเหสีของพระพันวษา ซึ่งอันนี้นะคะ ส่วนตัวตอนที่อัดคลิปวิดีโอนี้วิวก็ยังไม่ได้ดูนะคะ แต่ว่าอันนี้คิดได้เลยว่า อื้อหือ เมื่อมันมีตัวละครหญิงที่มีอำนาจเข้ามาแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับนางวันทองของเราได้มากพอสมควรเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ภาพในเรื่องเนี่ยก็สวยมากๆนะคะ ได้ดาราชั้นนำมากมาย มาเป็นตัวละครประกอบค่ะ ดังนั้น อย่าลืมไปติดตามชมกันได้นะคะ ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ ส่วนใครที่ดูละครแล้วอินอยากรู้เรื่องราวจริงๆนะคะ ที่เป็นตามบทประพันธ์เนี่ยก็อย่าลืมติดตาม playlist ของขุนช้างขุนแผนของช่องเราต่อไปค่ะ รับรองว่าต่อให้พ้นไคลแม็กซ์นี้ไปแล้วนะคะ ก็ยังมีไคลแม็กซ์อีกมากมาย มันจนจบเรื่องแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆ Point of View นะคะ ใหม่ฝากละครเรื่องวันทองด้วยนะคะ ที่จะ on air วันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีทางช่องวันค่ะ ฝากวันทองด้วยนะ